คุณดูจากคลิปก่อนเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบต้นสายปลายเหตุ ดูว่าได้ยินเสียงเอียดเสียงมาก่อนตัว แล้วโครมก็ให้น้องปิ๊กเห็นไหมฮะ
โอ้ย
นี่ วงจรปิดริมถนน 3245 ปลวกแดงระยองนะครับปิกอัพเสียหลักนะครับแล้วก็มาชนกับบ้านชาวบ้านที่เขาปิดแล้วแถวนั้นก็คงจะดึกพอสมควรนะครับ นี่ กู้ภัยมาไฟเปิดสว่างโล่ครับเพราะว่าชาวบ้านเขาตกใจตื่นกัน พอเจ้าของบ้านเปิดไฟปั๊บออกมาดูโอ้ยร้องสนั่นเลยครับท่านผู้ชมครับพังหมดเลย ร้านฉันพังหมดเลย คนขับปิกอัพนะครับนะรถปิกอัพคันนี้นะ คนขับเนี่ยปลอดภัยแต่ปิกอัพนะมุดเข้าไปในร้านนะครับข้าวของชาวบ้านพังเสียหายกระ